มิสแกรนด์เพื่อฟ้าดินนะคะเจริญธรรมสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะอาจจะขยับได้ไม่มากจะดูเกรงๆนิดนึงนะคะตอนนี้ที่เห็นอยู่เราอยู่ที่บรรยากาศของสวนซำตาโต้งนะคะหรือว่าเป็นสวนที่ในสมัยก่อนเรียกว่าสวนกระปะพฤกษ์นะคะซึ่งเสน่ห์ของสวนนี้มีพืชผักและผลไม้ที่หลากหลายมากๆเลยต้อนรับงานเพื่อฟ้าดินที่เราจะได้จัดขึ้นนะคะวันนี้มีเวลาไม่มากนะคะเราจะพาไปชมบรรยากาศของสวนให้ได้ครบทุกจุดไม่ว่าจะเป็นผลไม้แล้วก็พืชผักนะคะมะเขือเทศอย่างที่เห็นที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะงานนี้เรียกได้ว่าการสร้างอาหารแบบยั่งยืนการใช้ศาสตร์ของพระราชามามานำแล้วก็ที่สำคัญสามอาชีพกู้ชาติวันนี้เราจะพาไปเห็นนะคะความอลังการของอาหารที่ยั่งยืนจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมกันเลยค่ะกับมิสแกรนด์พฟด ว้าวนี่ค่ะมะเขือเปาะมะเขือเปาะลูกใหญ่มากเลยนะคะด้านหลังนี้กำลังจะออกทั้งดอกแล้วก็ลูกให้เราได้เก็บกันทานกรอบๆเลยนะคะเด็ดมาใหม่ๆจะกรอบขนาดไหนลองชิมดูค่ะ <laughs> อือหืออร่อยมากเลยค่ะเดี๋ยวไปเล่นไงนะคะ ผู้ที่เป็นผู้ดูแลนะคะต้องถามดรอุ่นเอื้อแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับพื้นที่แห่งนี้
อืม คือจริง ๆ แล้วนะคะ ต้องบอกว่า พืชมันเป็นพืชสังคม
ค่ะ
นะ ถ้าจะปลูกพืชเชิงเดี่ยวมันก็ได้กินครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องอยู่ร่วมกัน
ค่ะ
อยู่รวมกันให้ได้อย่างผาสุกนะ พืชเนี่ยมันก็จะเกื้อกูลซึ่งกันและกันค่ะ
โอ้
บรอกโคลีออกแล้วก็จะ
คุณคุณกล้ามากเลยนะคะ
คะทำไมเหรอคะ?
ที่กล้าเอาบรอกโคลีผสมกับแบรเชิลกับมะเขือเทศ
<chuckles> <chuckles> อา
บวกกับพริกหนูจะไปทางไหนเลยเนี่ย
อา อา ไปไม่ได้ใช่ไหมคะ?
ตอนนี้แทบจะไปไม่ได้เลยมะเขือเทศท่านผู้ชมดูเลยนะคะความสดของเขานี่ ดูอันนี้เก็บไปหลายรอบสิบรอบแล้วก็ว่าได้นะคะแต่ว่าด้วยความที่มีความหลากหลายในพื้นดินนะคะแถมมะเขืออีกต่างหากดู
<chuckles>
ดูค่ะ
อันนั้นก็คือเราก็เป็นห่วงในเรื่องของอาหารการกิน ยิ่งตอนเนี้ยยุคโควิดนะคะ
อืม
ยิค ลุก ยุคโควิด อาหารการกินมันก็จะค่อนข้างจะน้อย เราออกไปสู่ตลาดไม่ได้ งั้นอาหารปลอดภัย
ค่ะ
อ่า อาหารปลอดภัย คนก็จะปลอดภัยจากโควิดเนี่ยค่ะ เราก็คิดถึงเรื่องนี้นะคะ
ตามจริงเขามีทุเรียนด้วย นะคะมันน่าตลกที่ปลูกผักใต้ต้นทุเรียนซึ่งที่เราผ่านมาในแต่ละข้างทางเนี่ยเราเห็นเขาปลูกเฉพาะทุเรียน
อื
คุณทำไมกล้าเขาบอกว่าถ้าปลูกพืชพืชผักข้างทุเรียนเนี่ย มันไม่น่าจะรอด
เขาเรียกว่าการบริหารจัดการเนี่ย มันก็เกิดประโยชน์ประโยชน์น้อย
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราได้กินพวกผักพวกนี้ก่อนเนี่ย มันก็จะได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราก็ต้องดูว่า
โอ้โฮ
พืชชนิดไหนให้ให้ผลผลิตก่อนนะคะ
ค่ะ
ทุเรียนมันก็ต้องการน้ำ แต่ว่าพอบรอกโคลีได้กินเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้รดน้ำเยอะ
ค่ะ
อ่า มันก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนั่นแหละค่ะ
ให้น้ำครั้งเดียว ให้ปุ๋ยครั้งเดียว ได้กี่เด้งหือ
โอ้ย
<chuckles>
อ่า ใช่ค่ะ เพราะว่าคือจริงๆเนี่ยต้นไม้ ต้นไม้พวกต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยเขาจริงๆเขาไม่จำเป็นจะต้องกินอาหารแบบเยอะครั้งเดียว
อืม
แต่เขาก็เหมือนกับสัตว์เหมือนเหมือนกับสัตว์นี่แหละกินทุกวันแต่ว่าต้องให้ค่อยให้อ่า
ค่ะ โอ้
อันอันนี้เป็นหลักการหลักการหนึ่งก็คือให้ให้น้องอ่ะช่วยดูแลพี่อืมอืม
ค่ะ โอ้โฮ ที่นี่ดินแดนภูเขาไฟแน่นอนจะต้องมีทุเรียน
อ่า
พาไปดูตรงนั้น
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ทุเรียนกี่ปีแล้วคะนี่
อันนี้เหรอคะต้นนี้ก็น่าจะประมาณสักห้าปีหกปีประมาณเนี้ยค่ะ
อย่าบอกนะไม่ได้ใช้สารเคมี
อ๋อ คือจริงๆไม่ใช้จริงๆเลยค่ะ ไม่เคยไม่เคยได้เจอเลยว่าคำว่าสารเคมีเป็นยังไง
โอ้โฮ
เขาบอกว่ามันปลูกยากมากนะคะ
โอ้โฮ ใช่
มันปลูกยากมากแต่ว่า
ไม่มีใครทำกันนะ
เราก็ใช้เรื่องของระบบนิเวศเรื่องการดูดูแล การดูแลการพึ่งพาซึ่งกันและกันของต้นไม้อะค่ะ
โอ้โฮ สมบูรณ์ค่ะสมบูรณ์
อ่า
พูดคุยหน่อยนะคะ หรือว่าฝากกับกิจกรรมงานเพื่อฟ้าดินของศีรษะอโศกหน่อยค่ะ ว่าเราจะมีอะไรให้ได้เห็นบ้างในงานค่ะ
เราจะผลิตนะคะ ผลิตผักเลยค่ะ ผักเพื่อให้ผู้ที่ไปร่วมงานไม่ทราบว่าปีนี้ออนไลน์หรือเปล่าไม่รู้
ออนไลน์ค่ะ
เอาออนไลน์ เพราะฉะนั้นก็คือเราก็จะชิมให้ดู
ปลูกกินเอง <laughs>
<laughs> เราก็จะชิมให้ดูว่าผักปลอดสารพิษเนี่ยมันสามารถทำได้
อืม
กสิกรรมไร้สารพิษเนี่ยมันสามารถทำได้
อันนี้ไม่เอา
มันไม่ใช่เรื่องที่บอกว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะคะเขาเรียกว่าเศรษฐี
อันนี้เน่าแล้วก็โยนทิ้งค่ะ
เราขอให้เราภาคภูมิใจค่ะว่าเราเป็นเกษตรกรนะคะ
ค่ะ อืม
เราเป็นผู้ที่สร้างนะคะ เป็นต้นน้ำเลย ถ้าคนที่ทำต้นน้ำเนี่ยทำได้อย่างเขาเรียกว่าทำได้ปลอดภัย คนที่กินก็คือกลางน้ำเนาะ คนที่อยู่ปลายน้ำเนี่ยก็คือคนที่เอาไปแปรรูป
ค่ะ
คนที่กินต่อไปเนี่ยสังคมเนี่ยมันจะไปไหนล่ะคะ มันก็มีแต่ความปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเรานี่แหละค่ะ มา มา มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทำให้อาหารเนี่ยมัน มันเยอะ ให้ทุกคนเนี่ยไม่ขาดแคลนอาหารค่ะ
เอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย